โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aberration นะครับทุยไม่ใช่ ARK Bionic นะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าตรงนี้นี่มันเอา Ark Aberration มาใส่เลยว่ะทุกคน ตอนนี้ผมเดินเข้ามาค่อนข้างที่จะลึกนะครับ เจอของจาก Aberration เยอะมาก แต่ว่าไอตัวบอสเนี่ยยังคงเป็นของตัววากิโร่นะครับ ผมไม่ได้เล่นวากิโร่แบบละเอียด ไม่คิดเลยว่ามันจะยก map Aberration นะครับมาใส่อยู่ในนี้ด้วย เนี่ยข้างล่างนี่คือแบบว่าเป็น area ที่เราจะลงไปจุดที่มันเป็นสารพิษนะครับทุกคน แต่เสียอย่างเดียวก็คือว่า โอ้ยมีสารพิษจริงด้วยว่ะ เร็ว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 ออกเร็ว โอ้โห เฮ้ย ของจริงเว้ยเฮ้ยทุกคน สุดยอดเลย แม่เข้าไม่ถึงว่ะ แต่ดูเหมือนว่าสารพิษเนี่ย มันจะอยู่ข้างบนๆเลยว่ะ ปกติมันต้องลงไปลึกกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ ตอนที่เล่น Aberration แต่ด้านล่างนะผมว่าน่าจะมีพวกสัตว์แบบล็อกเรกอะไรพวกนี้อยู่แน่นอน เดี๋ยววันเนี้ยผมก็จะลองนะครับอยู่ในนี้สักแป๊บหนึ่งว่ามันจะมีสัตว์มาเกิดไหม ถ้ามีสัตว์มาเกิดนี่คือแบบดีงามครับ โอ้โหสารกัมมันตรังสีเยอะมาก คือไม่สามารถที่จะก้าวเข้าไปสู่ตรงนั้นได้เลยว่ะ ผมว่ามันคงจะแตกต่างแต่ว่า map อาจจะคล้ายกันนะครับ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว เดี๋ยวเราลองวิ่งนะครับ ไปดูเรื่อยๆก่อน ฝั่งนู้นยังมีอะไรน่าสนใจอีกหลายอย่าง ข้างหน้านู้น green gem เดี๋ยวต้องเอาไปด้วย วันก่อนไม่ได้เอาไปนะครับ นี่ไงสัตว์เริ่มมาเกิดแล้วครับทุกคน มี T-Rex นะครับ โอ้โห นานๆเจอตัวนะตรงนี้ แต่ว่าบรรยากาศมันน่าสร้างบ้านเห็ดเหลือเกินนะนี่แน่จัดไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ขอเลย green gem เดี๋ยวลืมไปว่าเอา pickaxe ออกนะครับ pickaxe เหล็กนะครับ1อันมา วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปจับ Bionic กันนะครับ เหมือนเดิม แต่ว่าก่อนจะไปครับเพิ่มเติมก็คือฟาร์มก่อน ฟาร์มของไปด้วยนี่ โอ้โหคริสตัลเพียบนะข้างบนหาคริสตัลยากลงมาฟาร์มในนี้แม่งเลยในนี้เหลือเฟือครับผม โอ้โหแจ๋ว จัดไปจัดเต็ม เอาแม่งหมดนี่แหละนะครับไหนๆมาแล้ว ลงมาลึกเว้ย ต้องเอาไปคุ้ม เอาไปไม่คุ้มอย่าลงมา โอ้โห ดู green gem โคตรเยอะจริงๆมันจะมี red gem blue gem อะไรอีกแบบสารพัดเอาแค่นี้พอแล้วกัน นี่อะไรวะเนี่ย อันนี้ของ T-Rex นะครับ มีอะไรบ้าง มีขาครับ โอเคไป เดินต่อเดินต่อ ฟาร์มไม้เนี่ยเวลาฟาร์มไม้นี่ก็จะได้นะครับ ในส่วนของเห็ด rare มาในบางทีครับ แต่มันได้ค่อนข้างยาก ไม่ใช่ว่าจะได้แบบเยอะๆนะ เฮ้ย ตัวนิ่มมาครับ ตัวที่3ที่ผมเจอ โอ้โห สุดยอด เริ่มทยอยมาทีละตัว2ตัว เอ้า เป็น Aberrant ด้วย นี่ไง กูว่าแล้วไง มันมาจริงๆอ่ะน้องๆ โอ้โห มาตามที่พี่คิดจริงๆเว้ยสัตว์ Aberrant ก็มาเกิดแล้วครับ ขึ้นเลยข้างบนทีนี้เปิดแกมมาหน่อยจะได้สว่างนะครับจะได้ดูกันง่ายๆเนี่ยเราต้องมาอยู่นานๆถ้าเราอยู่นานพอเนี่ยมันจะออกมาได้ ตรงนี้มันจะเป็นทางไปด้านนู้นซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นทางที่ ผมมาหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อน มันคล้ายๆแบบเป็น area ที่เป็นเครื่อง warp อาจจะไม่ใช่เนี่ยจริงๆเราต้องเอา mod เพิ่มมาก็คือ mod teleport นะครับมีคนแนะนำมาแล้ว Awesome Teleport เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับ ถ้าเราเอามาปุ๊บเราจะทำจุด warp ได้คือเราจะไปกลับระหว่าง2โลกนี้ได้แบบสบายๆ เดี๋ยวตอนนี้ลองมาดูหินนี่หน่อยหินตรงนี้มันฟาร์มได้ไหม ที่มันประดับอยู่เนี่ยโอ้โหฟาร์มไม่ได้งั้นขึ้นไปดูข้างบนกันครับ ข้างบนมันน่าจะสวย ขอลองดูหน่อยโหแจ๋วเลยคริสตัลเพียบโอ้โหนี่มันดงคริสตัลชัดๆเลย เดี๋ยวตรงนี้ติดนะครับอ่ะโยกหลบมา อันนี้ green gem แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นก้อนเกลือนะตรงเนี้ยเดี๋ยวลองดูผมว่าก้อนเกลือชัวร์ นะครับใช่ป่าวะ ฟาร์มไม่ได้นี่หว่าแต่มันเดินติด โอ้โหมันเอามากั้นทางอย่างเดียวให้เดินลำบาก ไม่เงยนึกว่าจะเป็นของอะไรที่ฟาร์มได้งั้นเดี๋ยวกูลงเลยเดี๋ยวผมจะลองโดดลงไปด้านล่างนี้ดู น่าจะพอไปได้ครับ โดดลงมาโดดลงมาโดดลงมาเล็งเหลี่ยมให้ดีเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลงก่อนอันตรายตามกูมาด้วยโอ้ยเอ้ากูไม่เป็นไรเอ้ยทำไมตกที่สูงไม่เป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยงงว่ะเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้ มันแดกเบอร์รี่ได้ทุกคน มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ผมว่าแปลกๆแมงๆแล้วถ้ามันอยู่หย่อมหญ้าเมื่อกี้มันฟาร์มเบอร์รี่ได้เว้ย มันฟาร์มของมันเอ็นได้เหรอ ชัวร์เลยเมื่อกี้หย่อมหญ้าหายไปกับตาครับ แต่พอผมกดฟาร์มมันไม่ได้นะแต่เมื่อกี้มันอยู่เฉยๆฟาร์มเอง เฮ้ยมันเท่นะ แต่ไม่รู้เวลามันฟาร์มมันได้อะไรบ้างอันนี้ปะเนี่ยที่เป็นเบอร์รี่ดีเข้ามาป่ะชัวร์เลย มันมีความสามารถพิเศษซ่อนอยู่เวลาเราไม่ได้ขี่เราน่าจะสามารถที่จะ wandering นะครับมันให้มันทำการเก็บเกี่ยวเบอร์รี่ได้เนี่ยเดี๋ยวข้างล่างนี้ผมจะ wandering มันเลยทุกคนเดี๋ยวคอยดู เอามาลงมาลงมาลงมาด้านนี้หน่อย โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ wandering ลองดูดิทำอะไรได้บ้าง enable wandering ครับเดี๋ยวดูหย่อมหญ้าทุกคนคอยดู รับรองว่ามันฟาร์มได้แน่นี่มันออกไข่เลยเปิดปุ๊บออกไข่ปั๊บ หลบก่อนหลบก่อนจะเก็บไข่ เก็บมา แล้วก็ดูหย่อมย่างนู้นนะครับนี่ไงทุกคน มันเดินเก็บเบอร์รี่ว่ะ เฮ้ยแจ๋วว่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บของด้านนี้ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นด้านบนกันแล้วครับ ตรงนี้ของมีของจากแอปพลิเคชันเว้ย เป็น glow stick ที่ใช้แบบโยนลงไปเพื่อส่องสว่างนะครับในจุดที่มืดได้ โอเค ทีนี้ขึ้นขี่ครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนนะครับพาหนะนิดนึงเพราะว่าไอ้ตัวนี้คงจะไม่เหมาะนะครับที่ใช้ในการจับสัตว์อย่างแน่นอนเอาละเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก่อนไปนะครับเราควรที่ จะหาแบบเบอร์รี่ มันอยู่ที่ช้างไม่ใช่เหรออ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ช้างเราน่าจะได้เยอะแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ขนมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งช้างมันอยู่ด้านนู้น นี่ตรงนี้มึงวนอะไรมึงไอ้ดุกดุย ดุกดุยกำลังเมากาวครับตอนนี้เดี๋ยวเมื่อกี้น่าจะได้แล้วโอเคผมต้องขึ้นไปเตือนสติมันนิดนึง มีไข่หลงเหลือบ้างหรือเปล่าตัวเมียไปไหนแล้ว ตัวเมียเดินไปเดินมาไปอยู่ด้านนี้แล้วอันนี้น่าจะตัวเมียใช่ไหมเดี๋ยวรอดูก่อนผมไม่แน่ใจว่าอันไหนตัวเมียสแกนแป๊บหนึ่งนี่ตัวเมียมันอยู่นี่แล้วไม่มาไกลจังวะเนี่ยไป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  ให้มันเดินไปด้านนู้นก่อนเดินมาเดินมาโอ้โหแยกทางกับผัวแล้วครับแสดงว่าต้องโกรธอะไรกันแน่นอนเลยสองคนนี้ <laughs> โกรธกันแล้วก็แยกกัน ไปดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่ามั้งไอ้ตัวที่หาง่ายๆก็คือม้านะครับ ม้าค่อนข้างที่จะมีเยอะเลยทีเดียวสำหรับ Bionic ข้างหน้านู้นเฮ้ยข้างหน้านู้นอัลโลหรือมาจังกาเดี๋ยวดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นอัลโลซอรัสนะครับโอเคไม่เอานะตัวนี้มีเยอะแล้วนะจัดไปตัวไหนมีเยอะเราอย่าไปจับมันครับ เดี๋ยวมันหาว่าแบบว่าเราให้ความสำคัญกับมันนั่นเองเฮ้ยมีไข่นะหน้ามีไข่เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อนเคลียร์ตัวนี้ก่อน เอ้ามาจังกาซอรัสเหรอเฮ้ยกูนึกว่าอัลโล เฮ้ยทุกคน อะไรวะไอตัวนี้มาจังกา เติม damage ไปก่อนข้างหน้านู้นใช่ไหมเดี๋ยวส่องอีกทีนึง อันนี้อัลโลโอ้โหกูดันไปฆ่ามาจังกาเห็นมันยืนด้วยกันนึกว่าเป็นแบบประเภทเดียวกัน อันนี้ Bionic โอ้โห Bionic อัลโลเดี๋ยวเอาม้าก่อนนะครับ ม้านี่ลองเตรียม kibble ไว้เลข0เพราะว่าปกติไอตัวนี้มันเป็นตัวจับแบบ passive ลองดูครับไม่แน่ใจนะแล้วก็ไข่เก็บมา ลองดูได้ปะไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้มึงเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปครับ ต้องยิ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 งอีกทีเอาเรียบร้อยโอ้โหดูที่2โดนไปเนี่ย ถ้าโดน taming จะลดนะครับแต่ว่าเมื่อกี้น่าจะเฉียวๆอาจจะไม่โดน kibble อ๋ออยู่นี่อยู่นี่แป๊บนึงโอ้โหงงเฮ้ย เหมือนจะผลิตยาได้ด้วยว่ะผลิตพวก narcotic ได้ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น narcotic เคลื่อนที่เลยนะครับตัวนี้ เอาละแสดงว่ามาจองกาสลัดผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไข่ตรงนี้ยังมีอีกทุกคนเก็บมาครับ ผมว่าเราควรจะดูให้ทั่วว่ะ มันต้องหาได้แน่นอน หน้าตามันจะต่างกันนิดนึงรู้สึกว่าเมื่อกี้จากที่ผมสังเกตนะครับตัวมันจะดูแบบหนาๆหน่อยตัวมาจังกาเนี่ย ข้างล่างตรงนี้มีไหมเนี่ยข้างล่างมีแต่ไอ้พวกแบบเกยตื้นเดี๋ยวลงมาฟาร์มด้วยก็ดีครับตรงนี้ จะได้เก็บ spoiled meat นี่เอามาเฮ้ยไม่เข้า ไม่เข้าครับทีแรกไม่เข้า มันมีให้ฟาร์มแบบตลอดนะครับชายหาดตรงนี้เลยถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ในการฟาร์มเหลือเกินเขาบอกมี Bionic Dodo แต่ว่า มันไม่ค่อยเกิดถ้าเกิดใครอยากจะให้มันเกิดเยอะผมว่าต้องไปเซิร์ฟหลักแล้วมั้งแต่ตอนนี้ผมมีการแบบเรียง mod ใหม่นะครับไม่แน่ว่า part หน้าอาจจะต้องมีการล้าง mod สักทีหนึ่งเพื่อให้ดูว่ามันจะมีตัวอะไรมาเกิดบ้าง ฉลามนี่ฉลามปกติโอ้โหแต่ผมเห็นมันโคตรใหญ่แล้วก็ด้านหน้านู้นมีอีก2ตัวครับ มาจังกาครับเลเวล120กับ92ครับโอเค ไม่สีเหมือนกันเป๊ะเลยวะเนี่ย ต้องเลือกเอาสักหนึ่งตัวครับผมว่าไอ้สีฟ้าเราเจอข้างบนมันสวยกว่าว่ะ ตัวนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่าสลบหูเยอะนะเนี่ยตั้ง 20,000 กว่าครับ มันไม่ธรรมดามันต้องฆ่าก่อนสักตัวหนึ่งเดี๋ยวล่อมาก่อนหูมันดุนะเนี่ย ทำไปเล่นไปครับดุมาก ไอตัว92เอาไปเอาตายโดไม่ทีเดียวตายเลยวะเนี่ย อุ้ยมึงอ่อนเกินทุกคนมันอ่อนเกินไปว่ะ แล้วอันนู้นอะไรเนี่ยสไปโนเฮ้ยสไปโนมันอยู่แถวนี้ด้วยวะ โอ้โหอุตส่าห์บินไปจับมึงตั้งนาน เมื่อกี้มาจังการนี่ถือว่ามัน ตายง่ายเกินครับผิดแผนมาก จะจับเลยไม่ได้จับ เดี๋ยวผมหาใหม่ ตอนนี้เราอาจจะต้องเล่นม้ากันไปก่อนฝั่งนู้นใช่ปะเนี่ย มันหาไม่ยากเท่าไหร่ครับแต่มันเหมือนกับอัลโลมากเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดี อันนี้อัลโลว่ะ วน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 เอาละทุกคนข้างหน้านี้รู้สึกว่าจะใช่นะครับ ตัวนี้เลเวล12โหเลเวลกากไปหน่อยไม่เป็นไรเอาตัวนี้แหละไอตัวเลเวลดีๆก็แบบกูดันไปฆ่าซะแล้ว ตอนนี้ค่าสลบแค่ 6.6K ทีเดียวอยู่ทีเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้โหโคตรแรง เรียบร้อยทีเดียวก็จริงแต่มันต้องรอนะครับให้ยาออกฤทธิ์นิดนึงไม่ใช่ว่ายิงปุ๊บ 7,000 นะครับมันเริ่มที่ประมาณ 4-5,000 ก่อน เลือดมา 3,000 ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่ตัวนี้ ไม่เป็นไรวันนี้จับ2ตัวเลยนะครับกิบเบิลใส่เรียบร้อยส่วนม้าได้แล้วนะครับตอนนี้ ดีงามไปดุกดุย พาไปหาม้าหน่อย กิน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  หิวมากชุดเกราะไม่ต้องใส่นะครับเลือดเราค่อนข้างใช้ได้ ดูดิว่าม้าเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษนะครับอะไรบ้าง เป็นขี่ได้เลยนะครับปกติแล้วก็เวลาขี่ Bionic สังเกตดูดิตัวละครจะหายครับเฮ้ยม้าเท่นะ คลิกขวาเป็นการเอาหัวขวิดคลิกซ้ายเป็นการเอาปากนะครับสะบัดกด C กด C ดีดกระโหลกนะครับยิงปืนไม่ได้เหรอ ยิงปืนไม่ได้หรือบั๊กก็ไม่รู้โอ้ยแต่ฟาร์มเบอร์รี่ได้ครับ แต่ถามว่าฟาร์มดีไหมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก น้ำหนักตอนนี้ต้องเติมครับต้องเติม เลือดไม่ต้องเติมเยอะเพราะว่าเดี๋ยวแม่งไม่รีเลือดอีก damage ไป 12,000ทีนี้ลองครับลองวิ่งพลิ้วแล้วครับตอนนี้ พลิ้วแล้วพลิ้วแล้วพลิ้วแล้วไงพลิ้วแล้วพลิ้วแล้วลุยดิโอ้ โอเคเลยนี่โขกไปโขกไปโหโขกได้หลายแบบนะครับ น่าจะฟาร์มเนื้อไม่ได้ตัวนี้เพราะปกติม้ามันฟาร์มเนื้อไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวไอ้ท่าดีดเนี่ยปกติจะเป็นท่าที่แรงที่สุด เดี๋ยวต้องไปลองดูว่า damage นะฮะจะแรงประมาณไหนสำหรับท่าดีด โอ้โหกระโดดไกลว่ะ สุดยอดแล้วก็ มันสามารถที่จะผลิต narcotic ในตัวมันได้ใช่ไหม โอเคผมมี spoiled meat อยู่ ซึ่งเราจะใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้มันผลิต narcotic โอ้ยอย่างนี้ดี คือมันดีตรงที่ละเราไม่ต้องถ่ายของไงเนี่ยแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันมีเยอะอยู่แล้วระหว่างที่เราเดินนะครับ อ๋อคลิกขวานี่ เหมือนจะได้เยอะว่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องไปลองกับ dummy อีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะครับ บางทีผมอาจจะคิดไปเองลุยกันต่อ ลุยไปลุยไปลุยไปแล้วก็เดี๋ยวเนี่ย เราจะเอาฝูงนะครับไดโนนิคัสมาเล่นด้วยเว้ย เดินหน้ายาว dummy ผมอยู่โคตรไกลเลยโอ้โหตรงนู้นตัวปั่นนะครับมายึดเขตที่เราแบบทำการมี dummy วางไว้อัด damage ที่ 34,000 เดี๋ยวพี่จะจัดการมันให้ดูน้องๆเอ้ยข้างหลังข้างหลังตีนได้ทุกทิศผมอะหน้าหลังได้หมดนะครับ ไปครับไปจัดการตัว Mechanical Tank กันดีกว่า มันเล่นท่าใหญ่แต่ไม่โดนโอ้โหท่าดีทีเหลวท่าดีทีเหลวนี่โขกไปไม่ตายด้วยเดี๋ยวช่วยส่งเข้าให้โอ้ย 280,000นะครับมาดีกะโหลกโอ้โห17 ล้านเวอร์ปะเนี่ย โอ้แล้วก็การกัดอยู่ที่ 140,000ครับ โอ้โหแรงทุกท่าคลิกขวาแรงกว่าคลิกซ้ายแล้วก็กด C นี่มหาโหดที่สุด โอ้โหสุดยอด ข้างหน้าโอ้โหมีอีกตัวนึงครับสีโคตรสวยจริงๆของเรานี่มันดูเหมือนม้าธรรมดาเกินไปผมขออีกสักตัวหนึ่งนะตัวนี้เวลเท่าไหร่วะเนี่ยยิงหัวก่อนไม่รู้แหละเวลเท่าไหร่ ประมาณ20ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่130 130อัดเอาอีกครับตัวนี้โหดแน่ตัวนี้ชัวร์ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเรียบร้อย ต้องเอาอีกเพราะว่าเลเวลมันดีกว่าเดิม ตัวนี้จะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงของเราครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่โหดแล้วก็ไม่เท่ แต่มันดีคือมันไข่ง่ายเมื่อกี้ไข่โคตรง่ายเลย โอเคไปครับไปด้านนู้นต่อ เฮ้ยเหมือนตรงนู้นมีซอกรูอะไรไหมเนี่ย ตาฝาดป่ะเหมือนเห็นรูเข้าไปในเนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันก่อนครับเดี๋ยวขอมาเคลียร์ด้านนี้โอ้โหเต็มเลยครับเต็มเลยตามมาตามมาตามมา ล่อมาเลยล่อมาเลย ดีดทีนึงไปดีดทีนึง เอาเข้าแถวเรียงกันเลยครับเรียงเรียงกันไม่ยอมมาขวิดต่อ แจ๋วมาได้แล้วเอ้ากินง่ายขนาดนี้เลยเหรอมา ถือว่าเป็นตัวที่กินง่ายมากเลยครับ โอเคมาลองดูนี่ตัวนี้194หูแล้วก็บังเอิญแบบ เป็นคู่สามีภรรยา super buff กันด้วยครับ เขาบอกว่ามัน mate ไม่ได้แต่ว่าผมไม่สนอะผมลอง mate ดูลองเปิด mate ดูนะเผื่อ mate ได้เว้ย เปิด mating mate ได้ไหม เปิด mate แล้วมันไม่ mate ทุกคน น่าจะ mate ไม่ได้จริงไม่เป็นไรครับถือว่าลอง ทีนี้ตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่เท่สมกับ Bionic มาก เราจะต้องทำการอัด damage มันตอนนี้ damage ไป 3,500 เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาโดนเอาสวนหุย damage ลูกฟันมันนี่แบบร้ายกาจอะ คือมันขึ้นโคตรที นี่ดูตัวนี้โอ้โห แค่นี้ก็ปาไปเป็นล้านแล้วนะครับทำไมมันโหดขนาดนี้วะเนี่ยลองที่ 27,000 หน่อยดิ ถ้า 27,000 จะแรงขนาดไหนนี่ถือว่าแรงสุดในบ้านแล้วไม่มีตัวไหนแรงเท่านี้แล้ว14 ล้าน บ้าไปแล้วครับ โอเค ทีนี้เราจะพา2ตัวนี้ไปเก็บบ้านก่อนบ้านผมที่ทำไปทำมามันจะกลายเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ไปแล้วนะ <laughs> แต่ตรงนี้มันก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ อ่ะเก็บเบอร์รี่ไปด้วย จริงๆถ้ามันฟาร์มเนื้อได้นี่จะดีมาก เดี๋ยวผมต้องไปเอาเนื้อเน่านะฮะจากไอ้ดุกดุยมาใส่ และรับรองว่ามันจะผลิตเบอร์รี่ได้แบบมหาศาลข้างหน้าอย่าเกะกะครับแม่ตัวใหญ่ซะเปล่าสู้เราไม่ได้ครับผม ไอ้นู้นวิ่งทันปะเนี่ยทันอยู่ครับไอ้ตัวนู้นน่าจะไวกว่าเราผมว่า speed เราน่าเพิ่มอีกเว้ย speed สัก300นะตัวนี้ แล้วก็เลือด นะครับเติมไป 30,000 โอเคกำลังดีครับโอ้โหผิวเลยผิวเลยครับตอนนี้ไข่ไดโนครับนะครับตรงนี้มีอีกแล้วก็ไข่วันก่อนไปอยู่ใน narcotic แต่พอดีช่วงท้ายคลิปไม่ว่างนะครับ ลุยเลยลุยเลยลุยเลยไป สู้ได้สู้เองก็ได้โอ้ตรงนี้ปั่นโอ้ทีมมาโอ้ทำเพื่อนกูเหรอเอาเหรอโอ้โหแม่เหมือนสมัยเรียนเลย <laughs> มีอะไรรักเพื่อนนะเอาไว้ก่อนแต่เพื่อนตายนี่มันรีบหนีกันนะเว้ย ระวังให้ดีนะเว้ย <laughs> โอเคมากลับมาโอ้โหทีมงานเรากลับมาแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยมาถึงบ้านแบบปลอดภัยนะครับ ทีนี้ที่ขี่ไดโนนิคัสวันก่อน ไม่แน่ใจว่าผมมีอะไรขาดหรือเปล่านะ ผมขอเช็คไม่ขาดครับ โอเคเตรียมมาเลยครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะเอาชุดนี้นะครับออกจากบ้านทุกคน ผมจะขี่ตัวที่แบบว่าเลเวลเยอะที่สุดนี่ผมทำมาหลายอันมาก มาเดินมาเดินมา ผมชอบตัวสีม่วงกับสีแดงว่ะเป็นอะไรที่โคตรเท่ เดินมาครับแล้วก็เลี่ยงเรื่องแถวก่อน นี่มีเลเวล90แล้วก็90เท่ากันครับ จัดใส่ที่ขี่ให้หมด เพื่อเป็นการบวก armor มันตัวที่15นะครับ นี่น้อยไปหน่อยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวขี่ออกมาได้ป่ะไม่ได้ด้วยขี่ไม่ได้เพราะว่า น้ำหนักมันไม่ได้เลยครับเนื้อไม่มีติดตัวเลยอะ แล้วก็เติมในส่วนของเลือดไปนิดนึง รีได้ไหมรีได้อยู่ ผมว่า Bionic อะรีเลือดค่อนข้างที่จะช้านะครับ เพิ่มตัวนี้ไปก่อน มันมีทั้งหมด5ตัว โอ้ยติดโอ้ออกไม่ได้เว้ยด้าน นี้ลำบากอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ใส่ไปแล้วนะที่ขี่ เติมเลือดเติม damage นิดนึง ใส่เนื้อเรียบร้อย มันมี5ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะไม่แน่จังหวะที่ เราให้มันยืนอยู่เนี่ยมันจะโดนไฟเผาตูดตายก็เป็นได้อ๋อนี่อยู่นี่แม่งกินโจ้บังครับออกไปมึงอะอย่ามาเกะกะเลือดสาดเลยครับแก๊งลุยตายครับผมโอ้โหโปคอปตัวดอน เลเวลตั้ง150ตัวสุดท้ายอยู่นี่ โอเคเติมเลือดไปเลยครับตัวนี้ทำไมได้เนื้อได้อะไรมาด้วยวะอ่ะอัดน้ำหนักไปแม่งเป็นหมื่นเลย ไปลุย5ตัวครับ5ตัว เดี๋ยวตรงเนี้ยเรายังไม่สั่งลุยก่อนเพราะว่า มันจะเป็นพื้นที่ที่แก๊งด้านหลังนะฮะอาจจะมาแจมด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเอาพื้นที่ที่แก๊งด้านหลังนะครับมาเสือกไม่ได้ครับห้ามเสือกนะครับตรงนี้ มาครับเอาละมาแล้วใช่ไหมสั่งทีมบัวครับผมดูว่าทีมจะกระโดดเกาะหรือเปล่าครับตอนนี้ไปทีมเปิด buff ให้ทีมครับว้าสั่งการพร้อมเรียบร้อยครับ มันดันปีนนี่ปีนนี่นั่นละปีนครับโอ้เข้าเชือดเข้าเชือดตายครับตายหนึ่งตัวต่อไปครับพาราเซอร์ครับผมพาราเซอร์มาพี่ก่อนพี่พุ่งมาเกาะก่อนลูกน้องมาเชือดเลยเชือดเลยเชือดเลยโอ้โหโอ้โหลุมกินโต๊ะอย่างโหด สุดยอด ไม่เคยมีใครเห็นศึกของไดโนนิคัสที่ เรามีหลายๆตัวนะผมว่าควรจะมีศึกเอาตัวโหดมาให้เราลุมเว้ย มาตามมาตามมา ยังมีอีกหลายจุดที่เราจะต้องไปนะครับด้านนู้นคอยาวแล้วก็มาจังกาโซลัสน่าจะได้แล้วครับเดี๋ยวก่อนไปเอาครับไปเล่นคอยาวก่อนบวกเลยไปสั่งลูกน้องครับให้เดินหน้านำครับ ข้างหลังยังอีก3ตัวยังมาไม่ถึงเลยวิ่งช้ายังวะเนี่ย ไอตัวนั้นเปิดก่อนอาจตายก็ได้นะ มึงเร็วกันหน่อยดิเร็วต้องรีบไป support ครับตอนนี้ ต้องรีบ support ต้องรีบ support มาแล้วพุ่งมาแล้วพี่จองขาด้านหลังเชือดนี่โอ้โหพอมาครบทีมแล้วโหด โหดมากโหดมากโหดมากเอาละทีนี้ต้องเติมเลือดนะครับให้ทุกตัวเนี่ยเลือดขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 ผมอัดเลือดไปก่อนโหขึ้นน้อยว่ะอ่ะอัดมาโคไปเลยทีเดียวจบได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยให้มันรีทีหลังตัวที่2หูตัวที่2ได้เยอะเว้ย 30,000 กว่าตัวนี้ 9,000 นะครับทั้งหมด4ตัวตัวสุดท้าย มีอยู่แล้ว 6,000 อัดไปเป็นหมื่น ส่วนตัวที่ผมขี่ตัวนี้ เลือด 5,000 อัดไปเลยครับเป็น 36,000 สุดยอดเริ่มรีครับ เวลาเราอัดเลือดเยอะๆมันจะรีค่อนข้างยากว่ะถ้าให้มันบวก Mechanical Tank ไหวไหมเนี่ย ไม่แน่นะแต่ว่าเอาไอ้นี่ก่อนดิโพโดคัสก่อนไป พอได้อยู่แล้วนี่ไข่ก็มีแต่ขี้เกียจลงไปเก็บว่ะตอนนี้กำลังรีบอยู่ เอาละไปบวกทีมเปิด buff ครับเร็ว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 พุ่งมาเชือดเลยเชือดเลยเชือดเลย จัดไป Mechanical Tank ต่อลุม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 นี่นี่นี่เอาดิเอาดิฆ่ามันเรียบร้อยโอ้โหมันต้องใช้พลังสามัคคีครับ สามัคคีคือพลังครับผม เอาละเก็บกวาดวิ่งครับวิ่งตามนะครับตอนนี้ม้าตัวนู้นจะรอดไหมครับเอาติดหินครับติดหินแล้วจังหวะนี้ละโดนแน่เรียบร้อย พาราซอด้านหน้าลุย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  raptor ก็อยู่ raptor นี่ตายอย่างเขียดอะชัวร์ ไปบวกเอาไอ้มาจังกาโอ้โหเฮ้ยระวังระวังเลเซอร์ เดี๋ยวโดนกันเอง ต้องเอาตัวนี้หลบก่อนโอ้โห มาจังกาซอรัส มันแบบดูดุมากแต่ stamina มันเหมือนหมดไวว่ะ หมดไวจากการยิงปืนไปเนี่ย ตอนนี้เราเติมนะครับเลือดไปที่ 9,000 damage เดิมๆอยู่ที่ 100ผม up ไปที่ 2,600 เดี๋ยวสำหรับตัวไดโนนิคัสเนี่ยจะให้ อยู่ตรงนี้ก่อนเพราะเราจะเล่นนะครับมาจังกาโซลัสต่อ ลักษณะคล้ายๆ คาโน่ผสมอันโลครับที่ขวายิงปืนหูปืนพุ่งเลยครับ การยิงปืนก็เหมือนกับอันโลกด C กด C คำรามนะครับจะทำให้ทุกตัวที่อยู่ในรัศมีครับแข็งแข็งเลยเรียบร้อย อันนี้น่าจะโหดในระดับหนึ่งแต่คิดว่าคงไม่น่าจะโหดมาก เดี๋ยวลองนี้ครับปืน stamina หมดเลยครับ อะไรมึงวะเนี่ย เฮ้ยมันหมดโอ้โห โคตรเลยโคตรไวเลย อย่างนี้อย่าไปเติม stamina นะครับอัด damage ไป ผมดูแล้วอ่ะผมว่าม้าน่าจะเทพกว่าว่ะ ดูจากลักษณะแล้วปืนโอเค เอาไปอีก raptor ปิวครับจัดไปอีกไม่แรงปืนไม่แรงปืนไม่แรงแดกแม่งเลยเอามาหมับเข้าไป ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ต้อง speed costume ช่วยฮะ speed costume มีเยอะมากอ่ะลองดู speed costume 300ครับเป็นไงเฮ้ยมันต้องแบบนี้ลูกเทพมันต้องแบบนี้ลูกเทพมันต้องแบบนี้ลุย ไปลอง dummy เลยนี่ต้องไวต้องไวครับถึงจะมันถึงจะมันเชือดเชือดเชือดให้หมดเชือดให้หมด ข้างหน้ายิงปืนโอ้ปืนโดนว่าโดนโดนไปโดนทุกหัวครับจัดไปครับโดนครับกินครับกินครับกิน กินยาวๆกินยาวๆมาแล้วลอง dummy ครับ damage 90,000ครับโอ้โหเป็นรองม้า ม้าโหดกว่าเยอะแต่มันได้เทียบตรงที่มันมีพลังคำรามไง พลังคำรามนี่มันจะได้นะประสิทธิภาพสูงพอสมควรเอาละมา จัดให้หมดโอ้โหแก๊งไดโนนิคัสเทพอยู่เยอะๆทำเป็นเล่นไปโหดนะเว้ย ผมว่าวันนี้ผมจะแถมศึกพิเศษดีกว่าทุกคน เพราะว่าปกติผมจะชอบจับแบบ ศึกที่ไม่ได้อลังมากวันนี้เราจะเป็นศึกลุมอะ เข้าใจป่ะปกติเราจะ1 ต่อ 50วันนี้เราจะ5 ต่อ 1ครับเราจะเอาไอ้แก๊งไดโนนิคัสนี่แหละบวกครับผมโอเคงั้นก็เดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันศึกมันๆท้ายคลิปกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนครับและนี่ก็คือศึกมันๆนะครับตอนนี้แมตช์แรกเนี่ยผมจะให้มันลองกับบอนโต้นะครับเลเวล 1,000 เพราะว่าเลเวลปกติหลักร้อยเนี่ยมันตายง่ายอยู่แล้วครับไปบวกครับผมเรานะฮะจะจองคนละขากันเลยครับ โอเคเตรียมตัวรับ buff ครับ สู้ไหวหรือเปล่า บอนโต้เลือดสาดครับ ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดินั่นแหละจองครับจองครับจองคนละขาคนละฝั่งเลือดขึ้นเลยครับตอนนี้เลือดมันขึ้นครับผมเลือดขึ้นหน้ามือไปเชือดเชือดครับโอ้หล่นลงมาครับไม่ร่วงครับถือว่าเหนียวอยู่จะหนีครับ stamina หมดเลยทีเดียวพอ stamina หมดเราก็จะไม่สามารถปีนป่ายได้ครับตามมาอีกครับอีกรอบนึงไม่ไหวครับผมให้ลูกน้องตามตุยตูดครับตุยตูดไปครับโอ้โหเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยบอนโต้ตายซะแล้วโอ้โห เรียบร้อยเลเวล 1000ถือว่า ไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากครับชิวๆแต่ละตัวยังเลือดแบบ เต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับแสดงว่ามันไม่ได้หนักเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวลองเพิ่มจาก 1,000 นะครับเป็น 2,000 เป็น 10,000 ไม่ได้ผมว่าไม่ไหวแน่ เอาไป 2,000 ครับผมทีนี้ลูกน้องเตรียมตัวเปิด buff เปิด buff buff ครับเอา buff ลูกพี่ไปไปบวกบวกเลย ลุยลุยเร็ว จองขาก็ได้ก็ดีผมมาแล้วผมมาแล้วผมขอขาหน้านะครับปีนดิปีนนี่พวกมึงอะไม่ค่อยปีนเลยเชือดไปเชือดไปโอ้ stamina มันลงเยอะนี่หว่าเวลาขึ้นมาเนี่ยร่วงแล้วโอ้โห stamina หมด ถอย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 จริงๆมันต้องอัด stamina ไปอีก stamina ไป 2,800 ครับ ทีนี้ดูเลือดคอยาวด้วยเมื่อกี้รอบแรกไม่ได้ดูครับอุ้ยเลือดเป็นแสนเลยนะเว้ยพูดแต่ว่าลงวบวบ สังเกตดูว่าผมไม่ได้เพิ่ม damage อะไรเยอะเลยนะไอ้พวกไดโนนิคัสเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้มันปีนป่ายได้เนี่ย damage ผมก็อยู่ที่1,000 กว่าครับดีนะครับตามก่อครับไปไหนผมไปด้วยพี่ไปไหนผมไปด้วย <laughs> เฮ้ยข้างหลังข้างหลังนี่ไม่เกี่ยวเสือกอะไรด้วยวะเนี่ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วอัลโลด้วยอัลโลด้วยฝากบวกอัลโลด้วย ตายยากเหลือเกินพอเติม stamina นี่พอได้มันครับเรียบร้อยครับผมอัลโลมาอัลโลก็เกาะได้ครับตายครับตัวด้านหน้านู้นเรียบร้อยหนึ่งตัวดุกดุยมาแจมดุกดุยถึงครับขั้นขอแจมครับ เอาละโอเคผมว่าคอยาวแล้วลองไอ้นี่ไหม ไททันเว้ยเดี๋ยวแมตช์ต่อไปเป็นไททันเลยนะครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ไททันนะครับมาแล้วครับ การที่จะไปเกาะไททันมันไม่มีที่เกาะว่ะทุกคน เฮ้ยกูเรียกมาเกอร์แล้วเนี่ยเอาไงดีวะไอ้ดุยก็มาด้วย ไอ้ดุยมันไม่เกี่ยว มันมาเสียวด้วยทำไมเดี๋ยว ไม่ได้ต้องให้ดุยออกไปก่อน ผมว่าผมต้องล่อไททันตัวนี้ไปทางอื่นก่อน ตามมาเร็ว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 อุ้ยอุ้ยโดน ทีมบวกวะเนี่ยทีมผมบวกแล้วว่ะทีมบวกผมไม่บวกได้ไงหูแต่ว่าเลือดสาดครับไททันมีเลือดขึ้นครับตอนนี้ ลูกพี่มาแล้วเร็วฆ่ามันบวกบัฟไป ตอดขาโอ้โหฟิวไหวปะเนี่ย คือมันเกาะไม่ได้ถ้ามันเกาะได้นี่โคตรเท่เฮ้ยเกาะได้ปะ เมื่อกี้เหมือนแดงๆเหมือนเกาะได้น่าจะเป็นเลือดมากกว่าเฮ้ยอย่าไปอยู่ตีนหลังกันเดี๋ยวผมไปข้างหน้า ข้างหน้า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  ข้างหน้าน่าจะไม่หนักเท่าไหร่ครับ ข้างหลังนี่ถึงกับตายได้โอ้ ไม่แน่ว่ะอาจสู้ไม่ได้ครับ พอไม่มีท่าเกาะนี่เหมือนเลือดจะลงน้อยมากอ๋อแต่มันก็ยังมีเลือดสาดอยู่เหมือนกันนี่ อุ้ยน่าจะไหวอยู่นะทุกคนอุ้ยตายครับตายไปหนึ่งครับไม่เป็นไรโอ้ตายสองตายโอ้เหลืออีกไม่กี่ตัวครับ นี่เพนก่อนเพนก่อนพอ ครับโอเค นักรบมันต้องมีเสียสละ ไอ้ดุยอยู่ไหนไอ้ดุย ไอ้ดุยถึงเวลาลุยแล้วดุย ดุยมาดุย ให้ดุยลุยครับโอ้ดุยเร็วดุย ดุยไปแล้วครับดุกดุยดุกดุยลุยดุกดุยโอ้โหดุกดุยยังปิวครับตอนนี้ ไม่ได้การแล้วเราจะแบบอยู่เฉยๆไม่ได้พุ่งไปแล้วช่วยกันทำไมดุกดุยไม่สามารถฆ่ามันได้ในการโจมตีครั้งสองครั้งวะเฮ้ยเหมือนมันจะหนีนะครับตอนนี้ ไททันยังไม่ไหวครับเริ่มหนีโอ้โหตายไปอีกหนึ่งครับนี่เลือดหลายหมื่นเลยเนี่ย เป็นศึกที่สูญเสียกองทัพเยอะพอสมควรแต่ว่าตัวผมทำไมมันไม่ค่อยเป็นไรเลยวะเนี่ยตัวผมเสียเลือดนิดเดียวเองแต่ไอตัวอื่นแม่งเสียโคตรเยอะ มันเหลียวมาก นะครับแม้ว่าตอนนี้ดุกดุยจะเคยฆ่า Bionic โหดๆมาแค่ไหนก็ยังไม่สามารถโค่นไททันเลเวล1ตัวนี้ได้แบบง่ายๆครับเลือดขึ้นเยอะแล้วครับเรียบร้อยครับตายในที่สุดตายพร้อมกับ bug นะครับพอดีอะไรของมึงวะเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้พอดีเลยโอเคทุกคนก็สำหรับไททันนะครับสรุปเลยคือน่าจะสู้ไม่ได้นะครับขอสรุปว่าสู้ไม่ได้แล้วกันเพราะตายเกือบหมดแล้วก็ได้ไอ้ดุกดุยมาช่วยซึ่งดุกดุยมี damage ที่เกินคุณภาพมากๆเลยนะครับแต่ก็ใช้เวลาโค่นนานสุดๆยังไงสำหรับ part นี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมจนจบกันด้วยนะครับใครจะดูนะครับตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกันด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ